โอ
หนูชื่อไผ่หลิวมาจากประเทศไทย
้ เปิดด้วยไผ่หลิวเจ็ด
ไผ่หลิวเคย
สิบคนจากสิบประเทศ
Are in Bangkok.
โอ้โห โอ้นึกถึงซีซั่นที่แล้วเลยอ่ะ จะร้องไห้อยู่ตลอดเวเลยเนี่ยอีเพลงด้วย
อร่อยมาก
ว้า
It's a lovely day in Cause what I need.
ย น่า รัก Was I หนี โอ้เท่มาก อือหือ โอ้ battle สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบูมบิม นักเขียนนามปากกาปีกฟันไรเตอร์ ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะบูมบิมก็จะมา reaction รายการ CHUANG Asia Thailand สองพันยี่สิบสี่ อี พี หนึ่ง ค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครนะคะได้ดูคลิปที่แล้วที่เรา reaction เพลงธีมไปแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเรานะคะยังไม่เคย react รายการไหนในช่องเรามาก่อนเลย หรือแม้จะหนังซีรีส์อะไรที่แบบเป็นคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงอะเรายังไม่เคยทำเลยทุกคน และนี่คือรายการแรกที่เราอยากทำอยากทำอยากลองทำดู เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับรายการ Chuang เราตามมาแบบหลายซีซั่นมาก แต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ตอนที่เราดูซีซั่นก่อนๆอะเรายังไม่ได้ทำช่อง YouTube ค่ะทุกคน เราอะมาทำช่วงหลังที่แบบหลังจากที่ Into One Debut แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แล้วเราก็มา react เพลงของ Into One อะไรอย่างนี้ react เพลงของ Bon Bon Girl เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสมา react รายการ Chuang ค่ะทุกคน แต่ว่าในซีซั่นนี้เราได้ทำ YouTube แล้วใช่ปะ แล้วเราก็เอ่อได้ react เพลงนั่นนู่นนี่มาสักพักแล้ว และเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย รายการ Chuang เราอยู่กับรายการ Chuang มานานมาก เราจะไม่ทำรายการ Chuang หรอ แต่ด้วยความที่เราอะเรายังไม่เคยทำรายการยาวมาก่อนทุกคนเป็นชั่วโมงเงี้ย คือต้องขออภัยทุกคนไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าสมมติว่ามันเกิดการผิดพลาดอะไรตรงไหนนะคะ เพราะว่าเราแบบยังใหม่มากๆกับการทำอะไรยาวๆแบบนี้ เออ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรายการ Chuang นะคะ ซีซั่นนี้เนาะก็จะเป็นแบบรายการ CHUANG Asia Thailand นะคะ เป็นรายการช่วงเอเชียที่มาจัดที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรก เฮ้ย คือตื่นเต้นมากแล้วทุกคน mentor ก็คือจึ้งมาก คือต้องบอกก่อนว่าเราอะยังไม่ได้รู้จักน้องๆคนไหนเป็นพิเศษ ถ้าดูจากคลิปที่แล้วเราก็พูดไปหมดแล้วนะ เราก็เห็นหน้าน้องๆบ้างเป็นบางคน แล้วก็น้องๆคนไหนเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้จักบ้าง แต่ไม่ได้รู้จักว่าเขามีความสามารถอะไรยังไง แต่เด่นเลยคือ mentor ก็คือรวม main เราเลยค่ะทุกคนแบบรวม main มากอะทุกคน แบบเฮ้ยพี่แจ๊คก็คือแบบอื้อหือ ก็เซเว่นก็คือเราตามมาตั้งแต่แบบตอนเราแบบเด็กๆอ่ะใช้คำว่าเด็กๆเลยนะตอนแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบ ที่เรามหาลัยนะน่าก็เซเว่นน่าจะเพิ่งเพิ่งเดบิวต์มั้งอุ๊ยผมบอกความแก่มากเลยเออคือตอนนั้นอะแบบว่า เราก็ตามน้องแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ สุดท้ายก็แบบได้น้องยุกยอมเป็นเมนอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างน้อง Ten อะน้อง Ten ก็คือแบบ อย่างที่ทุกคนรู้ถ้าใครตามช่องเรานะเราเป็นแฟนคลับ เอ็น ซี ที เราเป็นซิจนี่แล้วก็เราตามแบบ เอ็น ซี ที มาตั้งแต่น้องๆแบบเป็น rookie มาไทยอะไรอย่างเงี้ยนานมากทุกคนคือแบบพอมีน้อง Ten ก็แบบโอ้น้อง Ten ต่อไปน้องเนเน่น้องเนเน่ก็คือแบบ เออทุกคน เรา react เพลงน้องเนเน่เยอะมากในช่องนี้ แล้วก็แฟนคลับน้องเนเน่ก็คือ support น้องเนเน่มากแล้วก็ support เราด้วยเหมือนกับแบบมาดูคลิปเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาเมากันแบบอืมน่ารักมากทุกคน เราก็เลยแบบโอ้โหมีน้องเนเน่ยังไงเราก็ต้องมาทำป่ะอย่างเงี้ยแล้วก็คนต่อไปก็คือพี่ Mike Mike ก็คือแบบ ยังไงดีช่วงที่เราเป็นสาวๆแล้วกันเออหน้าประตูห้องค่ะหน้าประตูห้องนอนก็คือมีรูปก๊อป Mike นะทุกคน ยุคที่แบบสไลด์สไลด์ผมอะ <laughs> ทุกคนเขาก็เคยเป็นเมนเราอยู่พักนึงเลยอย่างเงี้ยแล้วก็คนสุดท้ายน้องเจฟน้องเจฟนี่คือน่าจะมาตามหลังๆตอนที่แบบดู KinnPorsche อะไรเงี้ยเออดู KinnPorsche แล้วแบบน้องเจฟน่ารักเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตามเพลงแล้วก็เพลงของน้องเจฟก็คือแบบถูกจริตเรามากคือเราเป็นนักเขียนใช่ปะ เป็นนักเขียนแล้วก็ชอบเขียนเรื่องราวอะทุกคนแล้วใน เอ็ม วี ของน้องเจฟทุกๆ เอ็ม วี อะจะมีเรื่องราวอย่างเช่น เอ็ม วี แบบก่อนที่เธอจะลืมฝันที่แบบน้องเนเน่ไปเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็จะแบบ feel เจ้าชายอสูรเบาๆอย่างเงี้ยโอ้เราชอบมากแล้วก็แบบอย่างเพลงดึมๆก็จะมีความแบบโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยเพลงที่เออล่าสุดนี้ที่ซ่อนไม่หาเออก็จะแบบมีความแบบ เขาเรียกว่าร่างโคลนเนาะร่างโคลนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทุกคนฉันชอบเขามากก็เลยแบบเฮ้ยนี่มันแบบเป็น ซีซั่นที่รวม mentor ที่เป็นเมนเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยแบบ ชอบทุกคนน่ะชอบทุกคนเราก็เลยแบบเออ จุดเริ่มต้นคือมาดู mentor นะคะแล้วก็ หลังจากนี้น้องคนไหนจะทำให้เราปักเมนได้แล้วทำให้เราโหวตได้ก็มาก็มาดูกันในคลิปเลยค่ะว่าน้องคนไหนจะตกเราได้บ้างอุ้ยตื่นเต้นทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะทุกคนไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรายการ อี พี หนึ่งกันเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะฝากทุกคนนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะเราจะได้มาเมากันบ่อยๆเนาะจะได้แบบมีกำลังใจตัดต่อนะคะทุกคนคลิปคลิปชั่วโมงนึงเลยนะทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะคะอ่ะทุกคนไปไปดูพร้อมกันเลยไปเลย วันนี้ก็คือดูกับคอมเลยค่ะทุกคน ปกติดูผ่านมือถือ วันนี้ดูกับคอมเพราะว่ารายการยาวมาก อ่ะ โอ้ยตื่นเต้นเนาะ โอ
หนูชื่อไพหลิวมาจากประเทศไทย
้ เปิดด้วยไผ่หลิว
ไพหลิวเคยประกวดนางงามเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ไพหลิวจะออกเดินทางทำตามความฝันของตัวเอง
โอ้ my god โอ้ my god ขนลุกแล้วนะ
我是欧阳弟弟，
เปิดด้วย
来自中国。
ตีตี้
因为家庭的原因，我从小受到了很多关注，但来到这里，
โอหยางตี้ตี้ อุ้ยสวยมาก
我就是一张白纸。
My name is Eileen and I'm from Malaysia.
อุ้ย น้องมาเลเซีย
Ever since I was twelve, I created my own little world on social media.
คนนี้น่ารัก เคยเห็น แวบๆใน ไอจี
Uh, till this point, uh, we just finished the dance battles among three groups. The challenge to top nine
โอ้กลุ่มร้องอ่ะ
has all failed.
สามคน
So I think now it's time for the vocal battle.
Right.
สำหรับกฎการ Battle นะครับผม เราสามารถเลือกเพลงของคู่ต่อสู้เรา
อืม ว้าวทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะกับ อี พี หนึ่ง คือเอาจริงเด็กเก่งมาก น้องๆเก่งทุกคน ตอนแรกเราก็มีแบบเออปักเมนบ้างนะว่า เฮ้ยน้องคนนั้นน่ารักอะไรเงี้ย อีลีนอะไรเงี้ยน่ารัก แล้วก็ไปไปมาๆทุกคน เด็กเก่งมากแล้วน้องน่ารักทุกคน ตอนนี้ปักเมนไม่ได้อีกแล้ว คือมีเยอะมากในดวงใจอะตอนเนี้ย แล้วน้องๆยังโชว์ยังไม่ครบ ยังมีอีกหลาย stage เลยที่ยังไม่ได้โชว์ ที่แบบใส่ชุดจีนอะไรกันเงี้ย เฮ้ยยังไม่ได้เห็นเลยทุกคน แต่คือแบบโอ้โห แค่นี้คือเด็กก็เก่งมากแล้วอะ ไม่รู้เลยว่าแบบจะเชียร์ใครดี อ่ะทุกคนใครอยากป้ายยาใครน้องคนไหนมาป้ายยาเพิ่มได้เลย แล้วแก๊งนั้นอะแก๊งเด็กซนอะทุกคนที่แบบแก๊งน้องแพรวอะเอออยากไปดูเพลงเพิ่มเติมเลยว่าวงน้องเป็นยังไงอะ โอ้ยทุกคนชอบชอบเด็กซนๆมาก ตอนนี้แบบปักเมนแบบกลุ่มนั้นเลยกลุ่มนั้นแบบกลุ่มเด็กซนอะน่ารักมาก แล้วก็ เด็กกลุ่มอื่นก็แบบมีของมาก เราอะรู้สึกว่าเหมือนจะมีบางส่วนของรายการเนาะที่เหมือนกับว่าไม่ได้ตัดมาให้เราดูอะแต่ตัดเห็นแวบๆอย่างเช่นโชว์เดี่ยวของน้องๆแต่ละคนเงี้ยทุกคนก็จะเห็นตอนที่แบบว่าเฮ้ยน้องจะลงมา battle เขาก็ตัดสลับว่าน้องๆเคยโชว์เดี่ยวอันเนี้ยแต่เขาแบบไม่ได้โชว์ทุกคนให้เห็นเพราะว่าด้วย เอ่อเวลาของรายการด้วยมั้งนี่ขนาดว่า ยังไม่มีโชว์เดี่ยวของน้องทุกๆคนแบบครบเลยนะ สองชั่วโมงครึ่งแล้วอะ คือ อี พี หนึ่งสองชั่วโมงครึ่งแบบโอ้โห โอ้ my god มากทุกคน แล้วก็ตรงที่เดินเข้ามาทุกคนที่ทุกๆซีซั่นจะมี feel แบบว่า น้องๆเข้ามาทีละคน แล้วก็มาเจอกันแล้วแบบอุ้ยคนนั้นมาจากค่ายนั้นเหรอคนนี้มาจากค่ายนี้เหรออุ้ยเหมือนจะเก่งนะแบบอะไรอย่างเงี้ยทำไมโมเมนต์นั้นไม่มีอ่ะ เฮ้ยงงเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่มี งงอะ หรือว่าเขาจะตัดแบบเป็น uncut มาให้เราดูทีหลังหรอ หรือว่ายังไงอะ เฮ้ย เรื่องนี้ไม่รู้เลยอะทุกคน แต่มันเป็นเสน่ห์ของรายการมากเลยนะที่แบบว่า เราอะอยากเห็นน้องๆแต่ละคนตอนเจอกันตอนแรกมากๆเลย นี่คือโมเมนต์ที่เราอยากเห็นนะว่า เฮ้ย มันจะมีการเซอร์ไพรส์กันแบบว่า เด็กจากค่ายนั้นนะ แต่แบบโห มาจากค่ายนี้เลยเหรอเนี่ย เด็กจากค่ายนั้นนะ อุ้ย เด็กต่างชาตินะ มาจากจีนนะ เด็กต่างชาติมาจากญี่ปุ่นนะ อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะบอก หุย เด็กญี่ปุ่นมาแล้ว มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความตื่นเต้นกันอย่างเงี้ย ตอนที่แบบจะเจอกันครั้งแรก แต่แบบพอเปิดรายการก็คือ น้องๆนั่ง นั่งกันหมดแล้ว แล้วก็ โชว์ mentor ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า รีบรีบไปหรือเปล่า หรือว่ายังไงดี รู้สึกแบบ เนาะ รู้สึกเหมือนกันไหมว่าแบบค่อนข้างรีบ ค่อนข้างเหมือนกับ ข้ามอะไรไปหลายๆอย่างเหมือนกันน่ะ ที่ ที่จะเป็นเสน่ห์ของรายการช่วงอะทุกคน โอ้ แอบเสียดายที่ไม่เห็นตรงนี้ หรือเขาจะตัดมาให้ดูทีหลัง ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะต้องแบบไปดูที่ เขาแบบเป็นคลิป วี ไอ พี ออกมาหรือเปล่า หรือยังไง ถ้าใครรู้นะคะ มาบอกเราด้วยนะ อยากรู้ แล้วก็อยากเห็นด้วยว่าจะออกมาเป็นยังไง อยากเห็นโมเมนต์นั้นน่ะทุกคน ทำไมรายการไม่เอาออกมา โอ้ย ก็สำหรับคลิป Reaction รายการ CHUANG Asia Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยากจะบอกว่าน้องๆ น่ารักมากๆ น่ารักทุกคน แล้วก็เก่ง แล้วก็มีความสามารถมาก แล้วก็ที่สำคัญคือ mentor ดีงามมาก และ mentor ใจดีมากทุกคน เรารู้สึกว่าอะไรที่ควรติ เขาก็ติ แต่ว่าเขาไม่ได้ติแบบ ทำให้น้องๆเสียกำลังใจอะ แต่เป็นการติที่ส่งเสริม เออ เรารู้สึกว่าดี เราชอบอะไรแบบนี้มาก เพราะว่าเวลาดูอะเราแบบผ่อนคลาย เราไม่ได้เครียดไปกับน้องๆ เรา เราชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะ ซึ่งก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เออ คือเห็นน้องๆเสียน้ำตาแล้วแบบมัน มันเจ็บปวดใจอย่างเงี้ย แต่แบบ อะไรที่ควรติก็ติอะถูกแล้ว อืม ดีอะชอบ mentor มากทุกคน เราคือ ปักเมน mentor ปักเมน mentor เลย mentor น่ารักมากทุกคนเลย แล้ว enjoy มาก หรรษามากค่ะทุกคน ชอบมาก ก็ อี พี สอง ก็น่าจะเป็นแบบกรุ๊ปที่เหลือเนาะ กรุ๊ปที่เหลือมาแข่งกันต่อ แล้วก็น่าจะมีการเริ่มโหวตกันละ หลังจากนี้นะคะทุกคนก็เตรียมโหวตน้องๆกันค่ะ ใครชอบใครก็โหวตตามนั้นเลยนะ ส่วนเรา โอ้ย ปักเมนใครไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือ น่าจะโหวตให้หลายคน <laughs> หลายคนเลย เป็นแก๊งเลยก็มีค่ะทุกคน ก็ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เออ ชอบใครก็โหวตคนนั้น เด็กไทย เด็กต่างชาติก็ เก่งทั้งนั้น เก่งทั้งนั้นเลย โอ้ย เลือกไม่ถูก มันเลือกไม่ถูกจริงค่ะ ก็สำหรับรายการ CHUANG Asia Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อี พี หนึ่ง บูมบีมก็ขอพอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี สอง นะคะ ถ้าเรา ทำได้ ถ้าเรา ปั่นทันแบบว่าถ่ายทำตัดทันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาเจอกันใหม่ใน อี พี สองนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลองทำ อี พี หนึ่งแล้วเราเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆอะคลิปสองชั่วโมงครึ่งแล้วเราต้องไปนั่งตัดอีก แล้วงานเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราอาจจะไม่ได้สะดวกทำขนาดนั้น อี พี สองเราก็อาจจะมาแบบเมาส์แทนนะคะ แทนที่จะมา react เนาะ รอดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของบุมบิมนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ ไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย